สวัสดีครับ อ้าวลืมเอาไมค์มา เดี๋ยวขยับมาใกล้ๆกล้อง ก็มาเจอกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์กับครีเอเตอร์หลังเลิกงาน วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เรามาที่ที่หนึ่งที่เป็นหลายๆคนให้ความสนใจ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ มีเพื่อนๆที่เราติดตามกันอยู่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องบองหรือว่า cactus มากมาย วันนี้มาที่นี่ที่จริง นอกจากจะเป็นทางผ่านที่จะไปบ้าน ตากับยายแล้ว เราก็ตั้งใจมาชมนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ในโซนนี้ นี้ มีอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราเจอป้าพาแล้วแบบเจ้าของสวน ทีนี้ป้าเขาก็ท่านกำลังไลฟ์สดอยู่ก็เลย ยังไม่ได้เข้าไปเก็บภาพใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาชมดีกว่าว่าที่สวนนี้นอกจากมีพันธุ์กระบองเพชรที่ชื่อจามาคาลูแบบมีหนามไม่มีหนามมีทั้งแบบขน แล้วก็แบบที่เป็นคล้ายๆมิกกี้เมาส์นะคะ แล้ว
อืม
มีอะไรอีกบ้าง วันนี้จะพามาเดินชมสวนกระบองเพชร ชื่อว่า เช็คอินเลย
ไร่วันยังขำ
ไร่วันนะคะไปชมกันเลย
วันนี้มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ มีชาวจีนมาท่องเที่ยวด้วย นี่ฮาว
一二三四 one two three four <laughs> นี่ก็คือ สวนกระบองเพชรนะคะเมื่ออ้าวแม่ปุ้ย <laughs> บังเอิญมากเจอ
เจอเพื่อนสาว
เจ้าของ เพื่อนจะอะไรนะ
อีหยัง
มณีรัตทัวร์ รถจำไม่ได้ออมทรัพย์หรือปันผลมา
ปันผลสวัสดีค่ะหน่อย
ปันผล สวัสดีค่ะ โอ้เห็นแต่ในทีเห็นแต่ในเฟซน่ารักแต่ในเฟซตั้งเยอะ ไม่เห็นจะอ้วนเลยแล้วก็บ่นว่าอ้วน
ค่ะ
อ้วนค่ะ
ใหญ่มากค่ะ ไปค่ะ ไปสร้างคีเอเด
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดีขอบคุณครับ
เอาหนูระวังขาระวัง
ไปทาง
นี่ก็เป็นโซน
นี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่านะ มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่า
มีชาวไทยชาวจีน
มีทั้งชาวไทยนะคะ อันนี้ก็
没有看到，这个好看，为什么它这么好看？
สวยมากตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็ที่ไร่ก็ยังมีการอำนวยความสะดวกในเรื่องของที่จอดรถนะคะ ก็ จอดฟรี เข้าชมสวนฟรี ป้าพาใจดีมาก เมื่อกี้ก็เจอป้าพาไลฟ์สดอยู่ ถือว่าโชคดีได้เจอกับเจ้าของสวนนะคะ เราก็เชื่อเลยว่าที่นี่ให้การดูแล ใส่ใจในการที่จะทำสวนกระบองเพชรได้เป็นอย่างดีดูจาก แม้ว่าฝนจะตกหนักช่วงนี้ แต่น้องๆ cactus ก็ยังมีความสดชื่น สดใสเขียวชอุ่มนะคะ บางต้นก็เหมือนจะออกผลแล้วด้วยนะคะ ตรงนั้นเป็นมุมที่ป้าพาไลฟ์สดอยู่ เราก็ผ่านไปดูนะคะทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะคะ สร้างพลังบวกให้แก่ผู้ที่มาเข้าเยี่ยมชม แล้วก็ นอกจากนั้นนี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวที่มาจากไชน่า อันนี้ก็เป็นโซนของกระบองเพชรที่มีลักษณะคล้ายๆกับมิกกี้เมาส์ มีหลายขนาดหลายไซส์ แล้วก็เป็นกับ คล้ายๆกับต้นสับปะรดนะคะ ตัวนี้ เสียดายวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาจะได้ไปสัมภาษณ์ป้า ก็มา survey ก่อนก็แล้วกัน พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนกระบองเพชรณ ไร่วันยังขำ ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะคะ จัดเป็นสัดเป็นส่วนตัวที่เป็นตัวโตตัวนี้เขามีชื่อว่าน้องจามาคารูนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีโดมที่ เป็นที่ขายกระบองเพชร สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปปลูก ดินที่นี่จะมีสภาพเป็นดินแดงหรือ ดินภูเขาไฟ ซึ่งได้รับการรับรองและจดทะเบียนจาก GI GI ก็คือ Geography Indicator ตัวชี้วัดทางภูมิศาสตร์ ว่า ใช้คำว่า ดินภูเขาไฟได้ พื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่แต่ก็ ไม่กว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับการที่จะเที่ยวเดินชม ช่วงนี้ก็มีลมเย็นๆ เดินสบาย นี่ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว
ไม่ก็อีกเกอร์ก่อนไงอีกเกอร์
แล้วก็มีโซนด้านบนข้างใน มีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์หลายคนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกระบองเพชรนะคะ หวังว่าจะถูกใจ ต้นนี้เขาก็จะมี ผลแต่น่าจะเพิ่งตัดออกไป จากที่ดูความรู้จากป้าพา ป้าพาบอกว่าถ้าเราตัดช่วงเช้า ผลของกระบองเพชรนั้นจะมีรสชาติหวาน ถ้าตัดช่วงสายหรือบ่ายจะมีผลของเขาก็จะเป็น ค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ นักท่องเที่ยวถือว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 50 คนที่เรามาเจอในวันนี้ มีการแบ่งเป็นโซนชัดเจน แล้วก็อันนี้คือดินแดงหรือที่เรา เรียกว่าดินภูเขาไฟนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีการขยายไปถึงนู่นพื้นที่อาณาเขตไร่วันยังขำกว้างขวางมากเหมาะสำหรับที่จะเดินเที่ยวชมสำหรับคนที่รักกระบองเพชรนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะ สดชื่นเลย เรามองเราก็ยังยิ้มตามแม้ว่า อากาศจะร้อน แล้วก็ช่วงนี้ก็มีลมมาช่วย ทำให้การเที่ยวชมนั้น ราบรื่นดีนะคะ สบายใจ สบายตา เขียวสดชื่น ด้านหลังก็เป็นสวนที่ป้ากำลังขยายฟาร์มออกไป โซนนี้เป็นโซนของน้องมิกกี้เมาส์ ติดสปริงเกอร์เพื่อ ให้ความสดชื่น แล้วก็มีสีชมพูตัด ระหว่างทางที่จะไปด้านหลังไร่ มีทางเดิน เยอะแยะมากมาย โห ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เราดูจากภาพบางคนถ่ายแค่มุมใดมุมหนึ่ง เราไม่คิดว่า พื้นที่จริงจะมีความกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้นะคะ น่าจะรวมๆแล้วหลายพันต้นเลยค่ะ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำแล้วก็มีน้องบองปลูกไว้ ล้อมรอบ และก็แซมด้วยต้นทุเรียน ภูเขาไฟ นะคะ ส่วนตรงข้ามตรงนั้นก็จะเป็น บ่อน้ำไอ้น้ำที่น่าจะใช้ในการเกษตรในการดูแลน้องบอง แล้วก็มีต้นสน และก็เป็นสวนทุเรียนนะคะ อยู่ตรงกันข้าม เรียกได้ว่าทุกพื้นที่เลยก็ ว่าได้ที่จะมีน้อง กระบองเพชรปลูกอยู่ นักท่องเที่ยวเยอะมากมายจริงๆ น่าจะเดินอ้อมสวนเลย ก็ว่าได้ ส่วนคนที่มาด้วยก็อยู่ตรงนู้น นะคะ ไปชม โซนนั้นแล้ว มากับพี่ตัวปอ นี่ก็น่าจะเป็นมุมที่ ป้าพาหรือว่าเจ้าของสวนของเราได้ตัดเพื่อขยายพันธุ์นะคะ ถ้าดินดีปลูกอะไรก็ขึ้น ปรับสภาพดิน แล้วก็เป็นไอเดียที่ ชอบนะคะ ชอบไอเดียป้าพามาก คือโซนนี้มีชื่อเสียงในด้านเกี่ยวกับทุเรียนภูเขาไฟ และก็ มันน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีก มาสวนทุเรียนแล้วไปที่ไหนต่อนะ มันไม่ใช่แค่ว่ามาสวนทุเรียนเสร็จกินทุเรียนแล้วก็กลับ ยังมีไร่บรรยังขำอีกหนึ่งที่ที่เป็นจุดเช็คอินนะคะ ให้เราได้มาเยี่ยมมาเที่ยวชม ตัวนี้นะคะ นี่ก็น่าจะ ตัดชม ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้ ใกล้ๆ ฟืบนะ และนอกจากนั้นก็ยังมีอินทผลัมภูเขาไฟอีกหนึ่งต้น อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนนู้นกันนะคะ เราน่าจะได้ต้นกระบองเพชรกลับไปฝากเพื่อนๆแฟนเพจ ดีไหม แล้วก็ ไลฟ์แจกสัก1 2 3ต้น ก็เดี๋ยวขอความอนุเคราะห์ก่อน <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เตรียมของขวัญไม่ให้เยอะเลย ให้เราไลฟ์สดแจกเพื่อนๆในเพจ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ทำไปเรื่อยๆ ด้านหลังก็เป็นสวนทุเรียน โอ้โห พื้นที่ไกลมากเลย ตรงนี้เป็นต้นอะไรคะ ต้นสน ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะสวยมากนะคะ
แต่ตรงนี้มันเย็น
เย็น โอเค บรรยากาศโดยรวมของไร่วันยังขำก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอัพคลิปสั้นแล้วก็ภาพนิ่งเพิ่มเติมสำหรับ แฟนๆที่ชอบหรือว่าสนใจใน cactus กระบองเพชร นะ ถ้าว่างหรือผ่านมาทางนี้ออกจากสวนทุเรียนแล้วก็มาเช็คอินที่นี่กันต่อนะ โอเค บาย